เถิงมาเมื่อวานนี่บ่พ้อ มากับน้องเจนบ่พ้อเด้นี่ เราเดินมาจนอ่อนแรง เราก็ไม่พ้อเห็ดจักดอกนะคะ มาจนถึงปลายทาง เราก็ได้เห็ดผึ้งน้อยดอกเดียว มันอาจจะมีเพื่อนมันนะคะ เพื่อนๆ เราต้องหาหมู่มันค่ะ นี่แหละปกติมาทีไรก็บานทุกที มาทีไรก็ดอกเท่ากระด้ง เพราะว่าเราน่ะ จะมองไม่เห็นมันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันสีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยกับใบไม้ใบหญ้า แล้วเราก็จะหามันไม่เจอค่ะเพื่อนๆ นี่แหละ ปีที่แล้วนะคะ ตรงนี้แหละ บานเบ้อเร่อหึ่มหึ่มตึมตึมเลยนะคะ เนี่ย ดิฉันมาทีไรก็ไม่ทันกินสักที แมลงทาก แล้วก็สัตว์อื่นๆ เอาไปกินหมดค่ะ ไอ้ที่เหลือบานๆ ก็บานจนเหี่ยวจนแก่จนเฒ่า เอาไปกินไม่ได้ นี่แหละค่ะ ปัญหาของเราคือต้องเดินขึ้นเขามา เป็นเวลาหลายกิโลเมตร ปกติก็มาเอาแต่ตรงนี้แหละค่ะ เอาแล้วเก็บแล้วก็กลับบ้านเลย ไม่ต้องไปเก็บที่อื่น ไม่ต้องเดินให้เมื่อย แต่ปีนี้เห็ดหายากเหลือเกินนะคะ ได้อยู่แกงหนึ่ง ได้แกงน้อยหนึ่งอยู่ค่ะ ขาดแต่ผักอีตู่ ที่เราไม่ได้สั่งผักอีตู่จากโซเชียลเฟซบุ๊กนะคะเพื่อนๆ มีแต่ใบโหระพา ที่ปลูกไว้ในกระท่อมผักน้อยๆ เนี่ย ปกติก็มาเอาอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เนี่ยกำลังเป็นไอ้นั่นนะ เขาเรียกอะไรนะ กำลังเป็นไอ้เชื้อรา เชื้อรากำลังจ่อตัว เชื้อรากำลังจ่อตัว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเห็ดก็คงจะออกเยอะนะคะ ปกติก็เดินเอาอยู่แถวนี่แหละค่ะ หนทางเดินนี่แหละค่ะ แต่ปีนี้ไม่มีเลย นี่เห็นไหมคะ เนี่ยจะให้ดูนะคะ ความจริงแล้วนี่มันก็เป็นไอ้นั่น นี่เป็นเชื้อรานะคะ เห็ดนี่จะเป็นเชื้อรานะคะ เนี่ยกำลังจะออกขาวๆ นะคะ เต็มเลย นี่ค่ะ จะเป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ เกิดขึ้นมา ก็ไม่ทันจะได้เกิดเลย แมลงเอาไปแดกก่อนแล้วค่ะ นี่ กำลังตะเปาะตะแปะ ต้องมองดีๆ นะคะ โอ้ย หอม มองไม่ดีไม่เจอค่ะ เห็ดพวกนี้ มันอยู่กับใบไม้ที่สีสันเดียวกัน โอ้ยเนาะ กว่าสิได้กินแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย มันยากคักหลาย เห็ดตับเต่าก็ไม่ออกนะคะปีนี้ นี่ค่ะ ได้เห็ดน้อยอยู่ โอ้ย ไปยากมายากแต่เนาะ นี่ได้เห็ดเผิ้งน้อยอยู่ดอกเดียว ที่มันไม่สามารถที่จะละสายตาของอีฉันไปได้นะคะ อีฉันก็ โอ้ย ว่าจะขูดไอ้ดินออกก็บ่ได้ คาจับกล้อง เราจะลัดเลาะมาทางนี้ดูก่อนว่ามันจะพอมีให้เห็นปลายจะงอยดอกเห็ดไหม ปกติก็ขึ้นเต็มนะคะแถวนี้ ปีนี้ไม่มีเลย ไม่ผ่านสายตาของอีฉันไปได้หรอก ถ้าอีฉันได้ขึ้นมาแล้วนะคะ มันไม่สามารถที่จะผ่านละสายตาของข้าพเจ้าไปได้เลย โอเคนะคะพี่น้อง ฉันคงต้องขอลาไปแค่นี้ ไปปาดตีนเห็ดก่อนนะคะ ได้ดอกเดียวเอง